สวัสดีครับ ผมเต้ EndlessChannel วันนี้เราอยู่กันในคลิปวิเคราะห์ภาพรวมจากตัวอย่างเกม Mortal Kombat ภาค 1 ขอบอกก่อนว่าคลิปนี้เกิดจากการคาดเดาล้วนๆ ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยก็ได้คำเตือนคลิปนี้มีการ spoil เนื้อเรื่องจากภาคเก่าประกอบการวิเคราะห์นะครับ โอเคไปเริ่มกันเลย จากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาหลายคนคงทราบกันแล้วว่าตอนจบภาค 11 Aftermath หลิวคังซึ่งกลายเป็นเทพเจ้าแห่งไฟและสายฟ้า reset timeline ไปรอบใหญ่ ถ้ามองว่าพี่แกเขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดจากศูนย์และคาดหวังความสงบสุขจริงๆ เท่ากับเส้นเวลานี้ควรจะไม่มีทัวร์นาเมนต์ Mortal Kombat ด้วยซ้ำ ภาพแรกที่ผมเห็นคือกุงลาวไปดำน้ำไม่ได้ฝึกฝนการต่อสู้อะไร หรืออาจจะสงบสุขจนไม่ต้องสู้แล้วก็ได้ ถัดมาเป็นภาพคีทาน่าที่กำลังเดินทางตัดผ่านกลางเมือง ผมเข้าใจว่าอยู่ที่มิติอีเดนเนียไม่ใช่มิติเอาเวิลด์แต่สิ่งที่น่าสนใจคือหลังจากนั้นภาพตัดมาที่มิลีน่าซึ่งอันนี้ผมสงสัยมากว่าหลิวคังมันเขียนประวัติศาสตร์ยังไงให้มิลีน่ามีตัวตนขึ้นมาอีกรอบสำหรับคนที่ไม่ทราบมิลีน่าเกิดจากการที่แชงซุงเอา DNA ของคิทาน่าไปผสมกับ DNA เผ่าทาคาทานซึ่งเป็นเผ่าเดียวกับบาราก้าจนเกิดมิลีน่าขึ้นมา แต่นั่นคือข้อมูลจากไทม์ไลน์เก่านะครับสำหรับผมมันน่าสนใจว่าผู้สร้างเขาจะอธิบายการกลับมาของตัวละครนี้ยังไง ทีนี้ฉากต่อมาคือซับซีโร่เดินมาหาสกอร์เปียนแต่ก็ไม่ได้พุ่งเข้าใส่กันอีก เป็นไปได้มากว่าประวัติศาสตร์ของสองตัวละครนี้จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากที่มีความแค้นไล่ฆ่ากันไม่จบในภาคเก่าๆกลายเป็นกลาง หรืออาจเป็นพันธมิตรกันด้วยซ้ำในไทม์ไลน์นี้ ภาพถัดมาเป็นการเกิดสุริยคราสในหลาย ๆ มิติหลิวคังโผล่มาเตรียมรับมือ กลายเป็นว่าเกิดประตูมิติจากที่ไหนไม่ทราบแล้วแชงซุงในวัยหนุ่มก็โผล่มา สิ่งที่ผมคิดในฉากนี้คือถ้ายึดข้อมูลว่าหลิวคังเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ทั้งหมด พวกตัวร้ายๆระดับทำจักรวาลชิบหายอย่างเชาคานแชงซุงควานชีไม่ควรจะมีตัวตนอยู่ในไทม์ไลน์นี้ แต่การที่แชงซุงโผล่มาได้ทำให้ผมคิดอย่างอื่นไม่ออกเลย นอกจากภาคใหม่จะเล่นประเด็นเรื่อง multiverse หรือพหุจักรวาลสำหรับผมนั่นเป็นคำอธิบายเดียวที่สมเหตุสมผลว่าแชงซุงโผล่มาได้ยังไง ทั้งๆที่หลิวคังน่าจะลบตัวตนของแชงซุงออกไปจากประวัติศาสตร์ด้วยซ้ำ หลังจากนั้นก็เป็นการโชว์ภาพ fatality ต่างๆ ส่วนนี้ผมไม่มีประเด็นอะไร อย่างสุดท้ายที่อยากตั้งข้อสังเกตคือยังไม่มีตัวละครฝ่าย Netherrealm โผล่มาในตัวอย่างนี้ ก็น่าสนใจว่าตัวอย่างถัดไปจะเปิดเผยข้อมูลมากขึ้นแค่ไหน จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ตัวอย่าง Mortal Kombat ภาค 1 เป็นยังไงบ้าง สุดท้ายนี้เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยใครมีทฤษฎีอะไรจะนำเสนอคอมเมนต์ทิ้งไว้แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้เจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีผู้ชมทุกท่าน